บรรยากาศดีๆครับ ที่ไหนเนี่ยแขก เจ๊แขกครับที่ไหนครับ
หนองหูช้าง
หนองหูช้างเจ๊แขกได้กี่ตัวแล้วครับผม
นับไม่ถ้วน
หันหน้าหน่อยสิครับ ตกคนเดียวเหรอครับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว
นับไม่ถ้วน
ยังไม่ถ้วนเลยเดี๋ยวดูปลากันครับเดี๋ยวดูปลา นี่กับปลาวันนี้นะมาบ่ายๆ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ยังไม่เลิก <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนเลิกครับ นี่เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวดูเจ๊ โอ้เจ๊ทำไหมครับเจ๊ นี่หลักฐานนะครับหลักฐาน หลักฐานหลักฐาน ตัวสวยไหมครับตัวสวยไหม
มันพันกับเบ็ดอันนั้นน่ะเก็บได้แล้ว
อ๋อมันพันกัน <laughs> โอเคครับผม
โอ้ยทำอะไรกินหมดเนี่ยจาน ไม่มีของจานแบบนี้
ช่วยหน่อย เวลาตกยี่สกนะครับก็ เราก็เด็ดขนมปังมาชิ้น พอประมาณนะพอที่มันจะ สามารถจะ พอดีกับ ตัวเบ็ดที่เราใช้นะก็ทำงี้เลยแล้วก็ นะครับ
เหยื่ออะไรคะ
เหยื่อ K-MAN ครับผม ผสมน้ำใช้ได้เลยครับ แล้วก็ปั้นแค่นี้ก็พอแล้วครับ ก็บีบที่ หัวเบ็ด ให้มันแน่นนิดนึง พอเหยื่อลงไปเนี่ยเหยื่อก็จะฟุ้ง ส่วนที่ฟุ้งก็จะดึงดูดปลาให้เข้ามาหา ส่วนที่เป็นชิ้น พอฟุ้งออกไปเนี่ย ปลาก็จะตื่นตัวเร็วกว่าเหยื่อที่เหนียว กรณีที่ใช้เหยื่อเหนียวนุ่มๆเนี่ยเป็นกรณีที่ปลาเนี่ย ค่อนข้างจะจับฝูงและรวมตัวกันมีเยอะแล้วเราก็ใช้เหยื่อนิ่มได้ ถ้าเราอยากจะเร็วก็ ตีให้มันฟุ้งๆแตกตัวเร็วๆ พอเหลือ ชิ้นเตี่ยว กับเศษที่มันเกาะติดชิ้นเตี่ยวอยู่เนี่ยมันก็จะดึงดูดปลาให้เข้ามากินชิ้น เวลาปลาเข้า ปลาก็จะไซส์ หน้าดินหรือว่าปล่อยฟอง จากปากจากเหงือกแล้วแต่ชนิดของปลา แต่โดยส่วนมากเนี่ยเม็ดที่เราเห็นก็จะเป็นเม็ดที่เกิดจากการกระทบระหว่าง ตัวปลาการว่ายของปลากับสภาพสิ่งแวดล้อม ยกเว้นปลาบางชนิดเช่นปลานิลก็จะมีเม็ดจากปาก จะได้คลิปแล้วมาแล้วไง
อืม
ก็หมายลกๆนี้เราก็ตั้งเบรกให้ตึงๆ เพราะว่าเวลาสู้สู้เลยไม่งั้นมันเข้าป่าเยอะ เพราะว่าตกใกล้ๆป่าปลากินเร็ว แต่อุปสรรคก็เยอะครับ ก็สำหรับบ่อนี้ ด้านหน้าเนี่ย วันก่อนก็ จะเป็นปลานิล นะส่วนด้านหลังเนี่ย การลองดูวันนี้ ก็ ส่วนมากจะเป็นปลายี่สกหมดเลย นะยี่สกตะเพียนอะไรพวกนี้ วันนี้มาบ่ายๆก็ได้ปลาสัก กี่ตัว10 กว่าตัวนะ เกือบ20 ตัวครับก็ถือว่าใช้ได้โอเคฮะ ก็กับเหยื่อ K-MAN ครับ กินทุกที่ กินทุกหมายทั้งหมายธรรมชาติแล้วก็ บ่อตกปลาทั่วไปถุงเดียวจบเลย